วงการบันเทิงเศร้าสิ้นโฉมฉายฉัตรวิไลนักแสดงชื่อดังสิริอายุ 73 ปี เมื่อวันที่ 21 มิถุนายนผู้สื่อข่าวรายงานข่าวเศร้าวงการบันเทิงว่าแอดโฉมฉายฉัตรวิไลนักแสดงอาวุโสผู้ฝากผลงานในวงการบันเทิงไว้มากมายเสียชีวิตแล้วในวัย 74 ปี ทั้งนี้ในยินเตอร์เทนรายงานข่าวเศร้าวงการบันเทิงอีกครั้งหลังต้องสูญเสียนักแสดงอาวุโสฝีมือคุณภาพอย่างโฉมฉายฉัตรวิไลหรือแอดโฉมฉายในวัย 73 ปี เป็นนักแสดงที่มีผลงานอย่างต่อเนื่องและคร่ำหวอดในวงการบันเทิงมายาวนานเกือบ 60 ปีและที่สร้างชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รักและเคารพต่อนักแสดงรุ่นเก่าและรุ่นใหม่เป็นอย่างมาก โดยการสูญเสียครั้งนี้ถูกแจ้งผ่านเฟซบุ๊กวิปวีเจริญปุระซึ่งเป็นของกุ้งวิภาวีเจริญปุระซึ่งเธอลงเป็นภาพแม่แอดพร้อมแคปชั่นเศร้าระบุว่าขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวอย่างที่สุดของแม่แอดโฉมฉายฉัตรวิไล โฉมฉายฉัตรวิไลหรือชื่อจริงว่าแอดวันชุลีฉัตรวิไลเกิดเมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2493 ปัจจุบันอายุ 73 ปีซึ่งบทบาทที่โดดเด่นและเป็นที่จดจำของผู้ชมชาวไทยคือแม่น้อย คุณแม่ของตัวละครหลักในเรื่องบ้านนี้มีรักกระทั่งมีผลงานมากมายเป็นปูชนียบุคคลด้านการแสดงของประเทศไทย ทั้งนี้ทางครอบครัวได้จัดพิธีฌาปนกิจแม่แอดโฉมฉายณคริสตจักรอภิสุทธิสถานมูลนิธิปันรักเปี่ยมสุขในวันที่ 23 มิถุนายนถึงวันที่ 26 มิถุนายน